สวัสดีครับสวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้นะครับผม มีลูกค้าติดต่อมาซื้อบอนสีฮกหลงนะครับ นี่ต้องขอบคุณมากๆนะครับผม สองสาม กระถางนะครับแต่วันนี้นะครับผมยังมี บอนสีฮกหลงก้อนอื่นนะครับผมที่มานำเสนอนะครับ วันนี้นะครับผมมีแบ่งอยู่สองกระถางนะครับเนื่องจากข้างหลังนู้นนะครับผมลูกค้ารับแล้วแต่ว่าก็ยังมี ก้อนอื่นนะครับที่ยังว่างอยู่นะครับ มาเริ่มกันที่กระถางแรกนะครับผมซึ่งกระถางนี้นะครับอาจจะเป็นต้นที่ยังกัดสีบ่หมดนะครับผมทุกท่านยังมีสีเขียวปะปนอยู่นะครับแต่ว่ากับเป็นต้นที่ฟอร์มค่อนข้างที่จะสวยใบดกนะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับเป็นต้นใหญ่ไซส์แม่พันธุ์เหมือนกันนะครับจะให้ราคาอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับ มีจำนวนต้นอยู่ที่ เจ็ดแปด ต้นนะครับผม อ่าท่านใดที่ชอบบอนสีฮกหลงที่มีสีเขียวแทรกอยู่นะครับผมนี่กระดูกก้านใบเป็นจะลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วไปดูกระถางต่อไปนะครับ สำหรับกระถางต่อมานะครับผมก็เป็นต้นที่กัดสีสวยเช่นเดียวกันนะครับผมนี่ครับแต่ว่าอาจจะมีใบที่จะจืดบ้างนะครับผมท่านเป็นธรรมชาติของเขานะครับผมเมื่อเอ่อเวลาเขาแก่จะจัดแล้วนะครับผมใบเขาจะโรยไปนะครับแต่ว่า งอกยอดใหม่ขึ้นมากับสีชมพูค่อนข้างที่จะสวยนะครับสำหรับต้นนี้ก็เป็นต้นที่หัวใหญ่นะครับมีอายุข้ามปีเหมือนกันนะครับ สำหรับกระถางนี้นะครับผมมี เจ็ดแปด ต้นใหญ่เหมือนกันนะครับผม กระถางนี้จะขายอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับเพราะว่า มีใบที่เริ่มโรยแล้วก็มีนะครับผมอ่ะท่านใดที่ชอบฟอร์มใหญ่ไซส์แม่พันธุ์นะครับมีสองกอนี้นะครับผมมานำเสนอก่อนอื่นนั่นลูกค้าเพิ่นรับแล้วนะครับผมแล้วก็มีจองมาข้างหลังก็มีนะครับท่านใดที่สนใจจะจองบอนสีนะครับผมติดต่อมาได้ที่ศูนย์ แปด สอง ห้า หก เก้า แปด หก สี่ ห้า นะ ท่านใดชอบสายพันธุ์ไหนก็ค่อยๆ ทักมาแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปก่อนนะครับผมต้องขอโทษขออภัยหลายๆนะครับเนื่องจากผมเอ่ยชื่อบอนตัวนี้ผิดนะครับผมนี่คือบอนสีปักษาวายุภักษ์นะครับผมซึ่งเป็นบอนตัวหนึ่งที่ สวยน่าสะสมนะครับสับสนนะครับวันนั้นนึกว่าบอนสีอุสามณีนะครับข้อแตกต่างของเขานะครับผมก็คือก้านของเขาจะมีสีดำนะครับผมสำหรับบอนตัวนี้เป็นบอนที่เลี้ยงนอกตู้ได้ดีนะครับแต่ว่าบอนสีอุสามณีเนี่ยจะเป็น ก้านเขียวมะลินะครับผมทุกท่านต้องกราบขอโทษจริงๆนะครับผมแต่ว่าบอนตัวนี้ค่อนข้างที่จะหายากนะครับผมทุกท่านเพราะว่า หลายท่านก็อาจจะยังโมมีนะครับผมเพราะว่าบอนตัวนี้นะครับใบค่อนข้างจะสวยและผิวดีมากๆเลยนะครับขอบใบชมพูสวยโดดเด่นดีมากๆเลยนะครับ สำหรับกระถางนี้นะครับมีอยู่สามต้นใหญ่ๆเลยนะครับผม กระถางนี้เป็นบอนที่หายากนะครับจะขายอยู่ที่ หนึ่งพัน รวมส่งนะครับความสูงประมาณหกสิบกว่าเซนได้นะครับสำหรับกระถางนี้นะครับ ท่านใดที่ชอบบอนสีชมพูนะครับผม อันนี้คือบอนสีสอพิญญานะครับตับผู้ชนะสิบทิศนะครับผมเป็นบอนตัวหนึ่งที่ใบแข็งและดูแลง่ายนะครับเลี้ยงนอกตู้ได้ดีกระถางนี้มีอยู่สิบกว่าต้นนะครับจะขายอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับท่านใดที่ชอบบอนพื้นใบชมพูใบแข็งๆนะครับผม นี่ครับโคนเนียนๆแบบโกธรรมชาติแบบนี้เลยนะครับ มีกระถางเดียวเท่านี้นะครับผมสำหรับบอนสอพิญญานะครับ มาต่อกันที่บอนสีตับรามเกียรติ์อย่างเช่นบอนสีอินทรชิตนะครับผมสลับกระถางนี่นะครับผมได้จำนวนต้นค่อนข้างที่จะหลายนะครับกระถางนี่นะครับผมเป็นก้อนแน่นๆมีอยู่สิบต้นนะครับบอนอินทรชิตกระถางนี้จะขายอยู่ที่เจ็ดร้อยรวมส่งนะครับอันนี้สำหรับท่านใดที่สะสมเกี่ยวกับบอนสีตับรามเกียรติ์อยู่นะครับผม นี่สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับผม มาต่อกันที่บอนสีกวนอูนะครับสำหรับบอนสีกวนอูกระถางนี้นะครับมีจำนวนต้นประมาณสิบต้นนะครับผมทุกท่านเป็นกอแน่นๆแบบนี้นะครับนี่เป็นกอธรรมชาตินะครับ สำหรับบอนสีกวนอูกระถางนี้จะขายอยู่ที่ห้าร้อยรวมส่งนะครับผม บอนสีฮองเฮานะครับผมกอใหญ่ๆมีกอนี้นะครับผมสำหรับท่านใดที่ชอบจำนวนต้นหลายๆนะครับ บอนสีฮองเฮากระถางนี้มีประมาณเอ่อเกือบยี่สิบต้นเลยนะครับผมกอแน่นๆเลยนะครับบอนสีฮองเฮากระถางนี้จะขายอยู่ที่เจ็ดร้อยรวมส่งนะครับผมทุกท่าน นี่สำหรับท่านใดที่ชอบใบดกๆนะครับผม จำนวนต้นเยอะๆนะครับ ถ้าใครชอบใบใหญ่นะครับผม มีบอนสีปีกกินรีด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับอันนี้บอนสีปีกกินรีกระถางนี่นะครับผมเป็นใบค่อนข้างที่ใหญ่นะครับล้นฝ่ามือเลยนะครับผมเป็นทรงใบมนๆแล้วก็มีใบยาวแทรกอยู่ด้วยนะครับสำหรับกระถางนี่นะครับผมท่านใดที่ชอบ อ่าใบใหญ่ๆนะครับต้นใหญ่ไซส์แม่พันธุ์มีอยู่ เจ็ดแปด ต้นนะครับผมกระถางนี้จะขายอยู่ที่เจ็ดร้อยรวมส่งนะครับต้นใหญ่กว่าบอนสีฮองเฮาอีกนะครับผมเนาะให้ดูฟอร์มนะครับ แล้วมาต่อกันที่บอนสีกวนอิมสักกระถางนะครับผมทุกท่าน มาชมกันต่อที่ไม้พื้นใบขาวๆกันนะครับผมเดี๋ยวคัดเลือกมาให้สักกระถางที่ใบดกๆนะครับ บอนสีกวนอิมนะครับผมแนะนำกระถางนี้นะครับผมเนื่องจากเขาเป็นใบค่อนข้างที่จะดกนะครับฟอร์มใหญ่นะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับประมาณความสูงของเขานะครับประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนนะครับผมแล้วก็ได้จำนวนต้นค่อนข้างที่จะหลายมากๆเลยนะครับนี่ครับเขาจะเป็นกอเนียนๆแบบนี้นะครับมีประมาณสามสิบกว่าต้นนะครับ สำหรับบอนสีกวนอิมกระถางนี้จะขายอยู่ที่เจ็ดร้อยรวมส่งนะครับ อันนี้สำหรับท่านใดที่ชอบไม้ใบขาวๆกอใหญ่กอธรรมชาตินะครับผม ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมและกดไลค์ให้เอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนและมารับชมนะครับ